สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูซิวันนี้เราอยู่ที่ไหน วันนี้เราอยู่ป่าใหญ่ของ wild garlic นะคะวันนี้ แล้ววันนี้มีโอกาสดี วันนี้แดดดีด้วยแล้วแอปเปิลพาพี่ชายกับพี่สะใภ้มาเดินนะคะ แล้วอยากให้เพื่อนๆดูว่า wild garlic ที่นี่โตขนาดไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ว่าความอุดมสมบูรณ์ของเขานะคะเพื่อนๆ และแอปเปิลจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ ดูสิคะ ต้นของเขานะคะ บางต้นก็มีดอกออกมาพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ A lot of them นะคะ แถวนี้เต็มไปด้วยป่า wild garlic นะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้แอปเปิลจะเก็บเขานิดหน่อยนะคะไปกลับบ้านแล้วก็ไปกินกันนะคะ แล้วก็อยากโชว์ให้เพื่อนๆว่า เทศกาล wild garlic ของปีนี้เรามาเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเราเห็นที่นี่สวยมาก แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ แถวนี้นะคะ ไม่ค่อยมีใครมานะคะ เพราะว่ามันไกลค่ะ <laughs> เหตุผลก็คือมันไกลนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ในเมืองก็จะโดนตัดไปเป็นแหว่งๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ทุกตารางนิ้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แอปเปิลชอบมาที่นี่ส่วนมากนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ แล้วยิ่งตอนเขาออกดอกนะคะ จะเป็นสีขาวทั้งป่าบนนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูแล้วก็มาชมแล้วก็ได้กลิ่นของ wild garlic ก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะเราอยู่ในป่า <laughs> wild garlic ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ วันนี้มีแก๊งมานะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นนิดหน่อยนะคะ เขารออยู่ตรงนั้น แก๊งของ Apple นะคะ Say hello my gang. Hello. <laughs> นี่เป็นแก๊งของ Apple นะคะ วันนี้นะคะ มากันนะคะ และเห็นไหมคะ wild garlic โอ้โห ทุกที่นะคะ หันไปทางไหนนะคะ มีแต่ wild garlic ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ Is that okay? แล้วมีทุกคนตื่นเต้นนิดหน่อยวันนี้ Apple พาเข้ามาเดินแล้วก็ขึ้นเขานิดหน่อยนะคะที่จริงวันนี้เป็น Happy Easter นะคะ Apple ก็ขอโอกาส Happy Easter to everyone นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของเราที่นี่ค่ะ Apple โชคดีรวมกันเป็น 4 วันพอดีเลยนะคะ แล้วเรามีโอกาสพาครอบครัวของพี่สะใภ้มาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ มา spend time ด้วยกัน ที่จริงเราไม่ได้lonely อยู่ที่นี่มีเพื่อนเยอะๆค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนที่เมืองไทยนะคะ คิดว่าสงกรานต์ใกล้มาแล้ว ทุกคนก็คงจะ excited กันเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่คนที่นี่ก็ตื่นเต้นกับ summer ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ดอกไม้เริ่มบานมีนกมีอะไรมาร้องเป็นธรรมชาติที่บ่งบอกถึงว่าหน้าร้อนเริ่มมาแล้ว ซึ่งจะสร้างความสุขให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอคนเดินเยอะค่ะเพื่อนๆวันนี้เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้ยกระเทียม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 ทั้งนั้นเลย กระเทียมเดี๋ยวแอปเปิลจะให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เต็มไปหมดนะคะ เป็นไปด้วยกระเทียมป่าของเรานะคะ ทุกที่นะคะ ทุกที่เพื่อนๆรอบๆเห็นไหมคะ สรุปแล้ววันนี้แอปเปิลก็เดินอยู่ในดงกระเทียมนะคะ เห็นไหม จะเดินไป